มาจ้าชาวป้าทั้งหลายนะคะตอกไข่ลงไปบนภาชนะเหมือนเดิมนะคะอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเมนูอะไรดี <laughs> สะใภ้ญี่ปุ่นโนหนึ่งอย่างฉันจะเป็นเมนูอื่นใดไปไม่ได้นอกจากไข่ม้วนไข่เจียวเรียกไข่อะไรอ่ะแล้วแต่พวกท่านจะเรียกเลยนะคะเบิกตัวกระทะ1000ปีของท่านพี่ค่ะ <laughs> ไม่ได้ใช้น้องนานมากเลยนะคะหลายคนนะคะก็มีการถามไถ่กันเข้ามาว่ากระทะทิ้งไปแล้วเหรอคะไม่ได้ทิ้งนะคะนี่ไม่เคยทิ้งเลยนะคะเพราะว่าท่านพี่ไม่ให้ทิ้งค่ะคลิปนี้ก็จะเอามาทำให้ดูเลยนะคะนี่ว่ากระทะเก่าๆนี่แหละมันก็ค่อนข้างทุลักทุเลนะคะทุกคนค่ะเพราะว่ามันจะค่อนข้างติดกระทะนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่ฉันน่ะเธอ professional ในการทำไข่ม้วนนะคะเราเป็นราชนิกูลหนึ่งเดียวยืนหนึ่งนะคะ นั่งในสาวให้เขาได้ยืนนะคะไม่เคยนั่งค่ะนี่ค่ะพลิกให้ดูเลยนะคะว่าเรามันระดับ professional คุณเพ่สูตรไข่ม้วนในวันนี้ฉันก็จะใช้ซูยุนะคะ1ช้อนโต๊ะแล้วก็อะไรนะอีนมนมไม่ใช่สีวิปครีมที่ทำจากถั่ว1ช้อนโต๊ะแล้วก็มิริน1ช้อนโต๊ะเท่านั้นเลยนะคะอันนี้ก็จะให้รสชาติกิมมิคที่เด็กชอบนะคะเด็กๆเนี่ยชอบมากเลยรสแบบนี้มันจะออกติดหวานนิดนึงแล้วก็นัวนัวมากเป็นอะไรที่นัวมากสูตรนี้จะไม่ใช่เอาไม่ใช่สูตรนี้จะไม่ใส่มายองเนสแล้วก็น้ำเปล่านะคะปกติฉันจะใช้สูตรนั้นใช่ไหมเปลี่ยนไปบ้างนะคะเพื่อจะไม่ให้แบบไข่ม้วนของเรามันน่าเบื่อเกินไปใช่ไหมล่ะเธอหลายคนบอกเห็นกินไข่ม้วนประจำเลยไม่เบื่อกันบ้างเหรอคะแหนที่พวกเธอกินไข่เจียวกับผัดกะเพราประจำแล้วเบื่อกันบ้างไหมล่ะมันก็อาหารญี่ปุ่นนะเธอมันจะไปเบื่อได้ยังไงล่ะคุณท่านพี่มันก็เป็นคนญี่ปุ่นที่อาจจะเหมือนคนไทยนิดนึงไงเธอแต่อย่างน้อยเขาก็เป็นคนญี่ปุ่นอยู่ไงเขาไม่คงไม่เบื่อหรอกเนาะไข่ม้วนน่ะคือถ้าเขาจะเบื่อเขาก็คงบอกฉันเองแหละแต่อันนี้เขาก็กินไปเขาก็ไม่ได้บ่นอะไรนะแบบชมฉันอยู่เรื่อยๆว่ามันอร่อยนะเธอฉันติดใจไข่ม้วนของเธอมากเลยเห็นไหมเขาก็ยังชมฉันอยู่ทุกวี่ทุกวันนะเธอ เดี๋ยวถ้าวันไหนที่ท่านพี่เขาเบื่อเขาคงจะบอกฉันเองนั่นแหละค่ะป้าขอบคุณนะป้าที่เป็นห่วงนะคะอันนี้ก็จะเป็นผัดเนื้อนะคะเป็นผัดเนื้อสไลด์ใส่ต้นหอมนะคะเป็นต้นหอมญี่ปุ่นนะคะคุณพี่
ฉาก
นี้ป้าๆหลายท่านชอบมากนะคะเพราะเขาบอกว่าฉันเนี่ยหั่นไข่เท่ากันทุกรอบเลยมันก็ไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะคะมาลุ้นด้วยกันว่ามันจะเท่ากันไหมตัดให้ดู3ชิ้นก็พอนะคะเท่ากันไหมล่ะมันก็ไม่ค่อยเท่ากันนะเธอแต่ว่ามันเป็นไข่ม้วนที่นุ่มเด้งมากเหมือนเดิมค่ะนี่กินปลาอยู่นะคะลุงนี่ฉันกินปลาแซลมอนอยู่ค่ะข้าวสวย2ทัพพีนะคะนี่เห็นแค่นี้เป็น2ทัพพีนะคะทุกคน1ถ้วยใหญ่ๆอ่ะใส่ลงกล่องมันก็จะออกมาประมาณนี้แหละมันไม่น้อยนะแล้วก็ทำขั้นบันไดให้น้องนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้ไข่มันไหล <laughs> มันแปลกๆเนาะฟังดูแปลกๆนะคะไข่ไหลเนี่ยใช้ผงโรยข้าวเหมือนเดิมนะคะเพื่อที่จะเติมรสชาติให้ข้าวนะคะแล้วก็มีสีสันด้วยนะคะสีสันน่าทานนะคะใส่คราบพลาสติกลงไปด้วยอันนี้เป็นพลาสติกที่สามารถอุ่นได้นะคะทุกคนค่ะไม่ต้องกังวลนะคะว่าเอ้ยพลาสติกสามารถเวฟได้ไหมเวฟได้ค่ะก็จะราดน้ำซอสลงไปนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้เสียรสชาติไงเธอแล้วก็ ใส่พริกป่นญี่ปุ่นลงไปด้วยนะคะ เวลาผัดเนื้อนะคะ ผัดเนื้อญี่ปุ่นเนี่ยใส่พริกป่นลงไปนิดนึงมันอร่อยมากเลยนะเธอ ซอสที่ฉันใช้ผัดนะคะ เป็นซอสสุกิยากินะคะ ทุกคนค่ะของญี่ปุ่นนี่แหละมันจะออกกิมมิคเค็มๆหวานๆนะคะแล้วก็ตัดกับรสชาติของพริกป่นนะคะอร่อยมากบอกเลยนะคะ ชมพูชมพูที่คีบลงไปเมื่อกี้เป็นไข่ปลาเมนไตโกะนะคะ อร่อยมากเจ้านี้เจ้าดังมากเลยนะคะ แต่ไม่บอกหรอกว่าเจ้าไหน และก็เสร็จเรียบร้อยจ้าโอเบนโตะของท่านพี่ในวันนี้ อันนี้เป็นเมนูที่ท่านพี่ request มานะคะ เป็นเมนูมักุโนจิของท่านพี่เอง คือบักอร่อยมันชอบมากเลยนะเมนูนี้เธอขาดไม่ได้เลย